ครับกลับมาช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยค่ะ
ครับ อ่ะวันนี้จะ
แต่ adventure ใช่ไหมชอบ
พาไปวัดใจนะครับกันที่เพชรบุรีนะครับใครที่ชอบความตื่นเต้น
อืม
adventure นะครับไปที่นี่
ที่ไหนคะ
ไม่น่าจะพลาดนะครับเป็นกิจกรรม High Rope Camp นะครับที่จังหวัด เพชรบุรีนั่นเอง
High Rope Camp
จะตื่นเต้นสะใจแค่ไหน
เดี๋ยวนะ High Rope camp เนี่ยแปลง่ายคือแคมป์เชือกสูง
ก็น่าจะประมาณนั้นนะเห็นมีปีนปีนปีนไต่ไต่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามความตื่นเต้นท้าทายกันนะครับแล้วเราสองคนลาไปเลยกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
<laughs> ใช่ไหม เออ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยมีอีกหนึ่งกิจกรรมมาฝากค่ะสำหรับคนที่ชอบความท้าทาย ตื่นเต้นเร้าใจกับกิจกรรม High Rope Camp พิชิตความสูง ซึ่งเป็นกิจกรรมฐานเชือกผจญภัยของทางแก่งกระจาน Adventure Point Resort ค่ะ ซึ่งใหญ่และยาวที่สุดในภาคกลาง ความสูง แปด เมตร ยาว แปดร้อย เมตรเลยทีเดียว เรียกได้ว่าวัดใจทั้งน้องเฟิร์นและนางกันเลย โดยก่อนที่จะทำกิจกรรมจะต้องสวมชุดอุปกรณ์ safety ไม่ว่าจะเป็นเชือกโรยตัวที่จะคอยยึดเราไว้กับเชือก double lock ชุด harness และอุปกรณ์โรยตัว รวมไปถึงล็อกรูปหัวใจที่จะใช้ในการโรยตัวในฐานสุดท้าย เมื่อสวมชุดเรียบร้อยแล้ว เราไม่รีรอค่ะ ขึ้นไปประจำฐานแรกทันที โดยมีพี่ต้อม staff คอยแนะนำวิธีการเล่นเพื่อความปลอดภัยค่ะ
เฟิร์นสูงเลยเฟิร์น คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ฐานแรกของแก่งกระจาน High Rope camp แล้วค่ะซึ่งฐานแรกนี้นะคะพี่ต้อมคะคือฐานอะไรคะ
ใช่แล้วค่ะ อืม
สะพานท่อนซุงครับ
สะพาน
อันนี้
อืม
ท่อนซุง
ใช่
ต้องมีเทคนิคยังไงคะในการปีนป่ายไป
ช่วงตอนเดินเนี่ยเราก็ประคองตัวเองโดยการฝางเท้าในการเดินตรงสะพานท่อนซุงไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะคอยประคองพี่ไปเรื่อยๆช่วยด้วยละกัน
อืม อ๋อโอเคค่ะพร้อมมากเลยค่ะคุณผู้ชมเฟิร์นไปก่อน
อ่า
โอเค ถ้า เออเฟิร์นไปก่อนก็ได้ เออเฟิร์นไปก่อนก็ได้
อะไร
ต้องต้องเอาขาไปอย่างนี้ใช่ปะ
เชิญเลยครับ
เป็นน้องต้องเสียสละนะ
ครับผมใช่ไปไปเรื่อยๆนะครับ
เราเล่นแค่ สองสามฐาน
ซึ่งกิจกรรมแก่งกระจาน High Rope camp นะคะ มีทั้งหมด แปด ฐานด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสะพานท่อนซุง สะพานเชือกตะข่าย สะพานลูกระนาด สะพานสามเหลี่ยม สะพาน balance ตัว สะพานตัวยู สะพานห่วงเชือก และจิ้งจอกเวหาค่ะ โดยกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะ ผู้ที่มาเล่นกิจกรรมจะต้องพกความมั่นใจกำลังกายกำลังใจมาด้วย แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็สามารถบอกทางทีมงานได้ค่ะ
เสน่ห์ของมันอยู่ที่ผู้ที่จะเล่นหรือลูกค้าที่จะเล่นหรือนักท่องเที่ยวที่มาต้องมีความกล้ากล้าที่จะพิสูจน์ตัวเองว่า เราทำได้ ขอให้มีความมั่นใจกิจกรรมเราทั้งหมด เล่นได้ทุกฐานกิจกรรมครับ
ผ่านมาแล้วนะคะกับสี่ฐานแรกค่ะ ครึ่งทางแล้วค่ะเฟิร์นเป็นยังไงบ้าง
สุดยอดค่ะ แบบสนุกเวอร์ค่ะคุณผู้ชมดูจากเหงื่อเฟิร์นเนี่ย
แต่เมื่อกี้ใครกรี๊ด
เลิศมาก หนู เสียงหลงเลยคิดถึงแม่ขึ้นมาทันที
โอ้สบายฐานเนี้ย อุ้ย
ต้องเดินหลายๆคนนะฐานเนี้ยถึงจะเสียว
แต่ว่าอันเนี้ย โอ้โห
โหพี่นาง
ถึงขั้นดมยาดมเลยทีเดียว
สุดยอดมากสนุกเวอร์ค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ คือเราผ่านมาแล้วเจ็ดฐานนะคะ
เจ็ดสาม
ซึ่งฐานสุดท้ายนี้จะเป็นการโรยตัว ดูนะคะระยะทาง
ฐานอะไรนะพี่
จิ้งจอกเวหาครับ
จิ้งจอกเวหา
จิ้งจอกเวหา
อันนี้คือความสูงเท่าไหร่คะพี่
อ่าประมาณเจ็ดเมตรครับผม
เจ็ดเมตรครับ
โอ้ยชิวมากค่ะ
เจ็ดเมตรใช่ไหม ขอทำใจ นิดนึง
พร้อมค่ะ เอาละค่ะเฟิร์นกำลังจะลงมาแล้วนะคะคุณผู้ชม ให้กำลังใจ
อย่างน้อยผมเชื่อว่าคนเล่นหรือนักท่องเที่ยวที่มาสัมผัสนี้กลับไปน่าจะได้กำลังใจ เพราะจะรู้ได้เลยว่าไม่มีอะไรน่ากลัวกว่านี้อีกแล้ว กิจกรรม adventure ที่แก่งกระจาน High Rope Camp นะครับซึ่งเราอยู่คอยให้บริการกับทุกท่านที่พร้อมที่จะเข้ามาสัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติ แล้วก็ขึ้นมาทำกิจกรรมสนุกสนานนะครับกิจกรรมที่เร้าใจที่รอทุกท่านอยู่ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับพวกเราแก่งกระจาน High Rope Camp และแก่งกระจาน Adventure Point Resort ครับ
กิจกรรม High Rope Camp นี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่มีทั้งความสนุกมัน และได้ออกกำลังกายด้วย ใครที่สนใจก็สามารถมาลองเล่นกันได้ ราคาอยู่ที่ท่านละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าหากเป็นลูกค้าของทางรีสอร์ทเองก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย บาท แล้วคุณจะได้พบกับความมัน ความตื่นเต้นเร้าใจที่ไม่เคยสัมผัส กับแก่งกระจาน High Rope Camp